สการจ้ะปู่ ปู่ได้ยินบ่เจ้าค่ะ
เป็นจังได ได้ยินแล้ว
จ้าค่ะปู่บ่จ้า
เออว่างอยู่บ่เนี่ยนั่งรอเล่นอยู่
ค่ะ จ้า อันว่าอยู่มื้อวานโทรไปปู่บ่ว่างเนาะ
เลขไทย เป็นขอโทษหลายๆเด้อ FC เด้อ
แต่ว่าก็เข้าโค้งสุดท้ายที่เฮาบอกว่าให้ตัดแน่เนาะปู่เนาะเลขสามตัวเนาะ
แม่นโอ้ตัวมันเขาดัดติ
7 735 732บอกอยู่ว่าอีกสูตรหนึ่งให้ตัดเล่นนำแน่เด้อแต่ว่าบ่ได้ตัดอ้าวบ่เป็นหยังดอกหลุดก็คือหลุดสู่ใหม่เนาะปู่
แม่น
จ้าตามต่อสู่ใหม่ตัวสูตรคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดงวดนี้สัญจรได้สู่เขาเด้อเฮา
จะไปทางไหนบ่
ทั้งกำแพงเพชรจ้ะ
บ่เนี่ย
สัญจรทั้งกำแพงเพชร
โอ้
ขึ้นทั้งเหนือมันน่ะจ้ะปู่ก็เฮ็ดตามสูตรนั่นล่ะเนาะปล่อยไปเป็นแนวทาง
อืม ไปตามสูตรหมดเอาเลขวิ่งตัวเดียวเนาะ
จ้าปู่
ไปที่สองเด้อ
โอ้งวดนี้วิ่งสองตัวเดียวโคโลติ
วิ่งสองรูดสองเลย
จ้าวิ่งไปที่สองเด้อบนล่างเด้อ
แต่ว่ามันแม่นแต่ว่ามันไปแล้วล่ะเลขเล้าเนี่ยตัวนึงน่ะ
อืมค่ะปู่
สองตัวน่ะไปสองตัวคนน่ะ
จ้า
จังไหนมันไปแล้วเฮา งวดก่อนนี่ก็สามมันก็ไปแล้วคือกัน
เลขปู่นี่ปล่อยไปนี่ไปแต่เพื่อนบ้านเนาะ
ไปถ้าเป็นบ้าน
อืม
งวดนี้ไปสองตัวน่ะ
จ้าค่ะปู่
จังไหน
ไปเพื่อน
แต่ว่าก็เอาไว้โลด
จ้าไปเพื่อนบ้านก็มาไทยได้คือเก่าจ้า
มันก็สิออกวันศุกร์นี่ก็มันมาวันศุกร์นี่ก็หยอดไว้โลดจักบาทสองบาทจะมันใส่หลาย
จ้าปู่
ก็ต้องมันต้องควัน
จ้า
เอาบัดนี้จับคู่เด้อ
จ้าปู่
ที่สอง
42
เออบ่แม่น24
24จ้าปู่
23
23
เออ21
21
22ออกไปแล้ว
22จ้าโอ้มันออกเพื่อนบ้าน22บ่ปู่
ออก22วันบ้าน
อืมค่ะมื้อวานนี่ก็แม่นได้ลงเนาะปู่เนาะมื้อวานนี่โทรหาปู่ปู่บ่ว่าง
ว่างไปตลาด
จ้าแต่มันเป็นเลข รัฐบาลไทยเด้อค่ะแต่มันลอยไปออกเพื่อนบ้านเนาะส่วนมากเลขปู่ลอยออกเพื่อนบ้านเบิด
แม่นมันออกหลายงวดแล้วล่ะ
จ้า อืมค่ะปู่
เอามันเลขสองเลขสามตัวแล้ว
สามตัวนี่อีกสูตรหนึ่งเด้อ
เออสูตรหนึ่งมันเหมือนสูตรเดียวกัน
จ้าแต่มันมาชนกันเป็นบ่ปู่
แม่นซ้อนกัน
จ้างวดว่างหันกับสูตรสามตัวนี่ล่ะเข้าไปที่3773
แม่น
จ้า
452
452
324
324
เนี่ยมันออกตัวเนี่ยออกแล้วเพื่อน
จ้า มันชนกันไปที่24เนาะ324นี่
แม่นตัวนี้ชนกันคือกันชนทั้งเลขสามตัวสองตัว
แม่นค่ะ
บ่ว่ามันเป็นจั่งใดมันชนกันแบบนี้เนาะ
จ้าสูตร3ตัวกับสูตร2ตัวชนกันแต่มันคนละสูตรแต่ว่าปู่เอามาให้เบิ่งรวมกันเด้อก็พิจารณาเบิ่ง
จะน่าเอาได้ไปซื้อสามตัวเอาสองตัวก็พอเลขสามตัวเนี่ย
จ้าตัดหน้าตัดหลังเอาคืองวดว่างหันเนาะ735น่ะก็3372สิน่ะ ปู่ก็บอกว่าให้ตัดเลนเอาอยู่มันบ่เคยมา3ตัวดอกให้ตัดเลนตัดหน้าตัดหลังเอา
นั่นละมันเป็น แม่เลขไทยออกเลขเก่า
จ้าจอบวันศุกร์นำถ้าผู้ใดบ่มีตัวเล่นก็นี่ล่ะเล่นในนี่ล่ะเลขเพื่อนบ้าน
แม่นเอาไปบ้านน้องก็ได้
จ้าค่ะปู่
มัน หลายงวดเลยไหม
จ้า ปู่จอบมาหลายงวดแล้วมันออกแต่เพื่อนบ้าน
แม่นเฮ็ดมาหลายงวดมันออกมาเพื่อนบ้านออกซ้ำที่งวดเลยเด้ แต่ว่ามันเลขตัดซื้อจังซี่ไหมเลขสามตัวตัดซื้อจังซี่ไหม
ค่ะ ค่ะปู่
มีงวดเนี่ยมันออกตรงๆเนี่ย22เนี่ย
จ้า ค่ะ
วันนี้เลขตัวเดียวเด้อคู่เดียวโคโลเด้อ
มัน จ้า
เบิ่ง16
16นี่เป็นเลขฝากตัวเดียว
ตัวเดียว
จ้า จอบเบิ่ง
ที่มาอีกบ่
จ้า แต่ว่าถ้าผู้ใดสายแล่นก็แล่นไปโลด2ตัวเดียวคูโล
เน้นมักสองเอาไว้หมดเลยว่ามันต้นกันสองสูตรเลขสองเนี่ยสามสูตรหมดนะ
จ้า
แต่ว่าเรามาบอกว่าคู่นี่คู่มันคู่นี่มันต้นกันก็เลข สามตัว
ค่ะปู่
ก็เลยเอาใส่กันเลย
จ้า
เพราะว่ามันเคยเป็นอยู่บางหันกับมา ส้นกันก็สามเดียว
ก็เลยได้22แม่นบ่ปู่งวดนี้
แม่นวันนี้ได้22ก็ มันได้22เนี่ย
บ่แน่ล่ะมันสัญจรมันอาจสิมาก็ได้เนาะเลขเบิ้ลนี่มันบ่แน่นอนในปีนี้ทั้งปีเลขออกขี้ให้ๆแปลกๆไปจังซั่น มันออกแปลกๆขี้ให้
เราไปเบิ่งเก็บบ่ต้องเอาหลายดอกเอาแค่ บาทสองบาทเนี่ย
ๆพอได้ฟังพอได้ลุ้น
แน่น
คนมักกันนี่คันบ่ได้ซื้อนี่เป็นบ่เป็นตาอยู่แท้เด้ต้องได้ลงทุนล่ะอันปู่ว่าฝันหยังบ่จ้า
เนี่ย บ่ทันฝันดอก ก็เราเบิ่งโค้งสุดท้าย
ค่ะ จ้ารอเบิ่งฟังโค้งสุดท้าย
ถ้ามันฝันมันจะ
จ้า ค่ะแม่นมีฝันมีหยังเนาะ
เดี๋ยวให้ถาม ผู้เพิ่นมาตากเขาเพิ่นฝันเห็นหลวงพ่อใหญ่เพิ่นอยู่แต่ว่าบ่ได้ถามว่า อายุเพิ่นเสียนี่เท่าไหร่นะ ให้ถามเพิ่นก่อน
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นติ
เพิ่นฝันเห็นเพิ่นว่าฝันเห็นนะมื้อวันพระกับมื้อนี้เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ ฟังแต่ว่าบ่ทันถามอายุแล้วท่านว่าบ่ทันฮู้หลวงพ่อพุ่นนะ
ก็ถามอายุเบิ่งค่ะแม่นจั่งใดค่ะมันตรงกันเนาะปู่เนาะค่ะว่าได้ไปเป็นแนวทาง
อายุเรา
จ้า
ที่ถามแล้วก็ถ้าฮู้แล้วตีเอามาเว้าโค้งสุดท้าย
จ้าแล้วก็จอฟังค่ะปู่ฝันหยังนำเนาะ
แม่น
จ้า ค่ะ ฝันหยังก็เว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังแหน่ อ้าว บาดนี้ได้ปล่อยแล้วล่ะ จังใดก็รอโค้งสุดท้ายเด้อปู่
โอ้ย ปานนี้ที่เด้อ ทุกผู้ทุกคนมีพลามัยสมบูรณ์พูนผล ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มีความรักษาคุ้มครอง
ค่ะ สาธุ สาธุ นมัสการเจ้าค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ ปู่ลึกลับบุรีรัมย์ 1 ธันวา 68 เพิ่นให้วิ่ง 2 บนล่างเด้อพี่น้อง 24 23 21 22 สามตัวอีกสูตรหนึ่งน่ะ 452 แล้วก็ 324 สำหรับเลขฝากคือ 16 เม็ดเดียว อันนี้เลขฝากเพิ่นจ้ะ ปู่ปล่อยมาเนาะ มื้อวานนี่โทรหาปู่บ่ได้ปล่อย แต่ว่าส่วนมากเลขปู่สิไปเพื่อนบ้านเด้ค่ะ ตามสูตร มันก็ไปออกนี่เด้ค่ะ เพื่อนบ้าน 22 มื้อวานนี่ ปู่ว่าจ้ะ ให้เบิ่งเนาะค่ะ เปรียบเทียบ งวดบางหันโค้งสุดท้าย ปู่ก็ว่าอยู่เด้ค่ะ ตัดหน้าตัดหลังนี่นำเด้อ 37 73 ออกอีหลีพี่น้อง เนี่ยค่ะ เลขสูตรหวยสามตัวเพิ่นบอกว่าให้ตัดเล่นเด้อ ออก 37 อีหลี โอ้ เสียดายหลายพี่น้อง เอา บ่เป็นหยังค่ะ สู้ต่อจ้ะ ย้ำเด้อ แนวทางมีเข้ามีหลุดจ้ะ งวดนี้แฮ่งสัญจรจ้ะ ก็พิจารณาจอบซ้อม หรือผู้ใดสิเอาเลขของปู่งวดนี้ไปตามวันศุกร์นี่สิฮอดนี่ เพื่อนบ้านก็ลองเบิ่งค่ะ เพื่อมาอีกติดกันเนาะจ้ะ เอา แคปหน้าจอเอาค่ะ รอโค้งสุดท้ายว่าปู่สิฝันหยังบ่ค่ะ แล้วก็พิจารณาจอบ ถ้ามักวิ่งเม็ดเดียวกับ 2 ค่ะ รูดเลยค่ะ เลข 2 มาแฮงอยู่เด้พี่น้องงวดนี้ เอา ยังคงเป็นแค่แนวทางค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า